สาธุ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ ลูกให้หลาน ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ เคยทำสิ่งใดที่มันบ่ดี ก็ โละมันออกไป สิ่งใดที่มันดีเฮาก็เอาเข้ามาใส่ใจเฮา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ขอให้มันดีขึ้นกว่าปีที่ที่แล้วมาชีวิตเฮามันก็สิ ดีขึ้น เดินเดินไปนามันก็สิดีขึ้นต่อไปต่อไป มันเฮาก็ เฒ่าไปนำซุปี แก่ไปนำซุปี ความดีเฮายังมันมีบ่ทันพอพอสิไป ทางหน้าได้สิ่งใดที่มันเฮาเห็นว่ามันบ่ดีก็เลิกก็เซาก็บ่เฮ็ด เฮาต้องเฮ็ดแต่ความดีความดี ดีเท่านั้นในตัวเฮานี่ทุกอย่างมันก็สิดี ขึ้นขอให้ลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมมักสมหมายสิ่งที่บ่ลืมก็คือพุทโธ สิ่งที่บ่ลืมก็คือพุทโธอยู่ในใจเฮาขอให้มันมีพุทโธแต่ละมื้อแต่ละวัน อยู่ในชีวิตอยู่ในความคิดเฮาเพราะว่าหันใจเข้าก็ต้องเป็นพุทโธแน่มันจังสิดีขึ้นเด้อลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวง ธุสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ